สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องรายการนะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันอาทิตย์ที่ 30 นะครับ มีนาคม 2568 นะ ขึ้น2ค่ำเดือน 5 ปีมะโรง นะครับ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ เพราะว่าเป็น ดีถีมหาสูตร <coughs> นะครับ ให้ฤกษ์ไม่ได้ นะ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้ดีที่สุดทำบุญทำทาน นะเดี๋ยวโชคลาภก็มาหาคุณเองนะครับ ใครที่ดวงไม่ดี นะครับ <coughs> มันก็จะช่วยให้ รอดพ้นปลอดภัยได้ นะครับ สามารถที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยพื้นฐานของมนุษย์คนเราจะต้องกตัญญูนะครับ นะกตัญญูต่อพ่อแม่ ไม่ว่าพ่อแม่เราจะดีไม่ดี หรือพ่อแม่เป็นมหาโจร คุณก็ต้อง กตัญญูครับ เวลาคุณสวดมนต์เนี่ยไหว้พระ ทุกครั้งคุณต้องเอ่ยชื่อคุณพ่อคุณแม่ และผลบุญนี้ก็จะส่งผลเนี่ยให้คุณเนี่ย เจริญก้าวหน้าดีขึ้น นะครับ บางคนไป พูดไม่ดีกับพ่อแม่มันก็ ไม่ควรนะ แต่ก็เข้าใจนะ เข้าใจแต่ว่ามันเนี่ยยังไงพูดยากมาก <laughs> หนูไม่รู้จะพูดยังไงนะ <coughs> ก็แล้วแต่นะ อันนี้ มาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาเดี๋ยวก่อนความฝันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสองค่ำ ฝันในขึ้นสองค่ำเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรนะครับ มาถึงดวงชะตาทางขวามือดวงโป๊ยหยี่สีเขียวในฐานวัน เป็นวันปีเกียงปีเกียง นะครับเป็นวันโบสุก นะธาตุดินเพราะฉะนั้นคนธาตุดินดินสีเหลืองสีเหลืองครับ นะธาตุดินมีสีเหลืองกับสีน้ำตาล สีน้ำตาลก็คือธาตุดิน นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นธาตุดินให้ใส่สีเหลืองครับ ในวันนี้ คุณจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม เพราะว่าราศีบนฟ้าสั่งให้เทียงราศีบนเทียงกังเนี่ยฟ้าสั่งให้ ธาตุดินมีกำลังในวันนี้ นะครับมีพลัง นะ ส่วนมาก คุณจะใช้ฟ้าเนี่ยเป็นแบ็คข้างหลังเนี่ยใหญ่ไหม ให้ฟ้าก่อเกิดนะคุณสามารถเป็น ธาตุดินก็ได้ ดินแล้วก็ไปก่อเกิดทองคุณใส่สี ขาวสีเทาสีทองก็ได้ ถือว่าเป็นมงคล นะครับในดวงชะตา นะอันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน โอ้ย หนูปวดตาเหลือเกิน ตาแย่มากทุกวันนี้ อะไรไม่รู้อะไรหรอกแต่ปวดตา บางทีมองนะบางทีตอบไลน์ช้านิดนึงนะครับเพราะหนูต้องเพ่งเล็ง มันจ้ามันปวด นะบางที มันตามันจะให้หลับอ่ะมันถ้ามันต้องหลับตา โดนลมโดนแสงอะไรไม่ค่อยได้มันเป็นมานานแล้วโอ้โหเป็นมาตั้งแต่ก่อนทำ YouTube นะเป็นมาตั้งแต่อุ้ยสมัยวัยรุ่น เราก็ไม่รู้อะไรหรอกใช่ไหม เราก็มองบนฟ้า เราจะเห็นน่ะเห็นเป็นเส้นๆที่ตาสองข้างแล้วบางทีนะเราเห็นเรือสุพรรณหงส์วิ่ง <laughs> อยู่บนฟ้าเฮ้ยตาเราเฮ้ยเรามีพลังวิเศษขนาดนั้นเหรอเนี่ยเห็นโอ้โห <laughs> ไม่ใช่โอ้ยมันปวด เนี่ยมันสะสมนะบางทีหนูไม่ได้ปวดตามาก นะเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยหนูจะไปหาหมอตารักษาซะหน่อย ว่าเป็นอย่างไรอะนะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายหรอก นะครับไม่ได้ดูดวงนะคนดูดวงเยอะดูดวงแม่นก็อย่างนี้ นะคือที่จริงไม่อยากที่จะดูเยอะหรอกว่าดูเยอะแล้วมันไม่ใช่ว่าดีนะ มันไปดูกรรมของคนอื่นเขา นะครับก็ส่วนหนึ่งอะนะหนูพยายามดูน้อยๆนะทุกวันนี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องอะไรมากมายนะ สบายสบายซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอ นะอาจารย์ก็กินเงินเดือนนะครับกับท่านมหาเศรษฐีเนี่ยก็สบายอยู่แล้ว แค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องอะไรมากมาย เดี๋ยวตายเดี๋ยวหนูรักษาเองนะเดี๋ยวก่อน ต้องหาสมุนไพร หาสมุนไพรกิน เดี๋ยวต้องไปหาหมอก่อนหาหมอก่อน เดือนหน้านี่แหละ อันนี้ต่อ มาพูดถึง นุ่งผ้าชุดใหม่ในวันอะไรเนี่ยวันอาทิตย์ ชนะศัตรูดีเลย เพราะฉะนั้นใครที่มีศัตรูอยู่ ให้ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ในวันนี้ นะครับจะชนะศัตรูนะ <coughs> สระหัวใหม่ในวันนี้อายุยืนตัดผมใหม่ในวันนี้อายุยืน ตัดเล็บวันอาทิตย์มีศัตรูทาน้ำมันในวันอาทิตย์จะเสียโฉม นะครับในดวงชะตานะ แล้วก็มีคำถาม <coughs> มีคนไลน์มาถามเรื่อง พระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญก็คือสุริยคราสจันทคราสเนี่ย นะในช่วงที่ผ่านมาทำไมอาจารย์ถึงทายให้ระมัดระวัง มากเหลือเกิน นะครับคุณเห็นไหม ช่วงตั้งแต่วันที่14 15 16มาเนี่ย เกิดเหตุนู่นนี่นั่น นะครับยิงกัน <laughs> สนั่นหวั่นไหว นะ รัสเซียอะไรนะ สหรัฐกับฮูติอะไรยิงกันไปยิงกันมานะครับคือมันเป็นช่วงที่แรงมากที่สุด เพราะว่าเนื่องด้วยอิทธิพลของดวงดาวคุณจะเห็นได้ว่าดาวราหูเนี่ย คือในรอบปีคือทุกเดือนเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วจันดับจันเพ็ญจันดับจันเพ็ญคุณจะรู้อยู่แล้วทุกเดือนนะ จันเพ็ญจันดับเดือนนี้เดือนนี้เดือนนั้น แต่ถ้าว่าช่วงเฉพาะตรงนี้เท่านั้นเนี่ย มันแรงมากเพราะมีดาวราหูอยู่ เงาของโลกมนุษย์มีดาวราหูมีดาวอาทิตย์แล้วก็มีดาวจันทร์ร่วม ถ้ามีดาวเกตด้วยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้ามันอยู่ร่วมกันเมื่อไหร่อันเนี้ย เดือนนั้นเฉพาะเดือนนั้นนะเพราะ1ปีก็ต้องมีหน เพราะดูจากดาวอาทิตย์ นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงรอบสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ย เฮ้ยคอแห้งเว้ย พูดเยอะไปหน่อย และในรอบสุดท้ายของปีนี้นะ ของปีนี้นะครับก็คือเดี๋ยว นั่นไปแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่29วันเสาร์ไปปุ๊บอันนี้ก็ยาวแล้วครับ พอเข้าเมษาอาทิตย์ นะหลังพฤษภาดาว คุณนึกภาพตามราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุม เป็นเกษตรเพราะฉะนั้นจะเกิด สุริยคราสจันทคราสซึ่งแรงเนี่ย นะดวงอาทิตย์ ต้องมาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ที่ราศีสิงห์ก็ประมาณเดือนเมษา ไม่ใช่ประมาณเดือนสิงหาอยู่ตรงนี้ นะครับแต่ว่ามันแค่เล็งไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก นะต้องไปเดือนหน้าปีหน้าคือกุมภาพันธ์ ช่วงกุมภาพันธ์นั้นต้องระวังมากที่สุดเพราะฉะนั้นจะมีอยู่แค่ ปีหนึ่งก็สัก เดือน2เดือนเท่านั้นครับที่ต้องระวังมากที่สุดแต่นอกนั้นสบายสบายซิมเลียงเลี้ยง แล้วเอียบพอหอไม่ได้ส่งผลถึงจันดับจันเป็นอะไรมากมายนะครับไม่ต้องกังวลนะแต่ในช่วงนี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยให้ต้องระวังมากที่สุดเพราะดาวมันร่วมกันนะ อันนี้ ต่อมาครับ โอ้โหคอแห้งนะ อากาศร้อนตาก็ไม่ดีโอ้โหโถ่ สภาพ นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุใครจะสิงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วยนะครับ ที่จริงแว่นตาของอาจารย์ไม่เยอะแหละแต่ว่ามันโอ้โหนานแล้ว ถ้าไปซื้อไอ้นั่นน่ะที่เขาขายตามร้านขายแว่นน่ะที่มันจะมีเครื่องหมายสติกเกอร์บวกอ่ะบวก1 100บวก200บวก300ราคาก็ 200-300 บาทเองเอามาใส่ดูมองชัดไหม อะไรเงี้ยนะ จะไป มันเริ่มปวดขึ้นเรื่อยๆนะ ทุกวันนี้อยากหลับตานะจริงอยากนอนอยากหลับตาหลับไม่ต้องมันถ้าลืมแล้วมันเจ็บมันปวดเนี่ย มันจะนั่นหน่อยนึง อันนี้ได้ CMC ใบที่86นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะ ไม่หยุดนิ่งราวกับคลื่นลมซัดมาเป็นระลอกระลอกเอาแกคลื่นลมซัดมาเป็นระลอกลมโบกลมทะเลอากาศถ่ายเทพัดกันพัดกัน ลมทะเลนั่งพัดกลางวัน ลมทะเลนั่งพัดกลางวัน ส่วนลมโบกนั้นพัดยามค่ำคืน นะครับโอ้โห สภาพเลยเหนื่อยเหลือเกินคนแก่นี่ขนาดนั่งเฉยๆนะไม่ได้ขึ้นสะพานลอยนะจะเหนื่อยขนาดไหน สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะมีปัญหาอุปสรรคสารพัดนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของความรักของท่านเนี่ยนะไม่ค่อยจะสมหวังดังใจนะ มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะได้รับผลกำไรที่ดี ในดวงชะตา นะครับ นะอันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวง การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ นะครับคุณต้องรออีกสักระยะหนึ่งคะแนนสอบถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะก็สามารถรักษาให้หายได้ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจโรคท้องแล้วก็โรคเนื้องอก นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยในดวงชะตานะครับ อะไรหนาวๆไม่กี่วัน ร้อนอีกซะแล้วเนี่ย นี่แค่ ถ้าเข้าเมษานะ โอ้โห เป็นทุกปีครับ นะ คือถ้าคนราศีตุลนะเป็นทุกปีครับ อาทิตย์ <laughs> มาอยู่เมฆมันเหมือน อยู่บนหัวแล้วนะ ความร้อนความดันมันจะขึ้นคือ มันร้อนมากร้อนทุกปี เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดนะครับ ต้องพูดเบาๆนะ วันนี้ให้เว้นสีฟ้าไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีแดงสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำเป็นต้น สีที่ดีสุดเลยในวันนี้ นะครับก็คือสีเขียว ดีที่สุด นะสีเขียวดีสุดสีที่ไม่ดีก็คือสีฟ้าทิศที่ดีคือทิศใต้ ทิศที่ไม่ดีคือทิศเหนือเฉพาะในวันนี้ นะครับส่วนตัวเลขนำโชคเนี่ยนะก็จะมี3 4 7 3 4 7นะ ต่อมา คนเกิดในวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์เนี่ยเจ้าชะตาจะหยิ่งในศักดิ์ศรี เจ้ายศเจ้าอย่างขณะที่พูดก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอในดวงชะตานะ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ คุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในไขข้อต่อมน้ำเหลืองตับไตกระเพาะอาหารเบาหวานลำไส้ สายตาเนี่ยเป็นอยู่ นะครับสายตาเป็นอยู่บางทีมันโอ้โหมองคอมอ่ะ จะให้ทำยังไงหนูก็ได้ หนูทำแต่งโปรแกรมก็ต้องมองไหม บางทีนะทำ รูปภาพอะไรคุณจะเห็นเบี้ยวบ้างอะไรบ้างคุณอย่าถือสานะ มันไม่กลางมันไม่ใส ตาหนูไม่ดี มันมองนะมือถือแสงมันจ้ามากเลย ขนาดปรับแสงนะถ้าปรับก็มองไม่เห็นนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงคนเกิดวันอังคาร คนวันอังคารบุคคลทั่วไปเนี่ยใช้ความเคารพศรัทธานับถือเกรงอกเกรงใจคุณดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพุธนะเจ้าชะตาจะได้รับผลประโยชน์จากการติดต่อสื่อสารเจรจา แม้กระทั่งเอกสารต่างๆก็ทำสัญญาเป็นอย่างดีนะ นำเงินทองมาให้ คนวันเสาร์นะครับเจ้าชะตาจะมีความมั่นคง ในเรื่องของทรัพย์ที่ดินเป็นที่ดินใหญ่โต ที่ดินนั้นเจ้าที่ค่อนข้างแรงนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ย นะเจ้าชะตาจะต้องเหน็ดเหนื่อยเรื่องการเรียนการสอบการแข่งขัน เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดครับ นะ <coughs> คุณไม่ต้องไปคิดมากหรือใส่ใจอะไรครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย นะทุกคนมักมีปัญหาชีวิต คือบางคนเนี่ยทำดีแล้วรู้สึกแบบเอ๊ะทำไมไม่ประสบความสำเร็จ นะเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีธรรมะข่มใจ นะครับคุณต้องมีคติเตือนใจ นะ ไม่มีอะไรที่น่าเสียดายนะครับที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว นะคือบางคนเนี่ยทำไม่ได้ก็ทุกข์ เครียดนู่นนี่นั่น นะไม่ต้องไปคิดมากครับโอ้โห เสียงจะไม่มีแล้ว ต่อมาชาวราศีเสียงแหบเสียงแห้ง ต่อมาชาวราศี คนเกิดวันพุธกลางคืน เจ้าชะตาเจ้าการช่วยเหลือสนับสนุนจากเราผู้มีอิทธิพล โน่นนี่นั่นผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา นะครับช่วยเหลือแก้ไขเสริมดวงให้คุณเต็มที่ คนวันศุกร์ไม่ดีครับ ถูกติฉินนินทากาเลครับเหมือนคุณ มีดาวเทียงเก้า <laughs> หมาสวรรค์ นั่งสมาคมนักนินทา แห่ง <laughs> ที่ไหน <laughs> นินทากาลี นะ ก็ระวังเรื่องการเงินด้วยนะครับ อันนี้ต่อมา หนูจะพูดไม่ออก ทุกกินน้ำมันแห้งเหลือเกิน อันนี้ต่อมาคนเกิดวัน ดวงตามวันเกิด <laughs> ไม่ใช่ นะปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์วันนี้ วันที่30 มีนาคม จันทร์ย้ายนะครับจันทร์ย้ายเข้า ราศีเมษเวลา 18:04 น.ตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง เรื่องอะไร งานก็งานเงินก็เงินนะครับ แล้วไปอยู่ราศีเมษเล็งชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากนะ แล้วก็เป็นอุจจาวิราชงานที่คุณทำดีด้วยบุญกุศลไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองครับ ในดวงชะตานะ ต่อมามาพูดถึงปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 นะครับวันหมาไม่ถูกกับมังกร เพราะฉะนั้นคนมังกรไม่ใช่วันของคุณนะ ฉะนั้นคนหมาเต็มที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้ไม่เหมาะกับการขึ้นเขาลงเรือนะครับ วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบเตียงนอนห้องนอนนะ วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพร ไหว้เจ้า เซ็นสัญญา ออกรถค้าขายตั้งเตียงนะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนืออาทิตย์เฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือทิศเหนือ ช่วงเวลาที่ดีก็คือตี 3ถึง7โมง 4โมงถึงบ่ายโมง 1ทุ่มถึง3ทุ่ม สีเสริมประจำวันก็เหลืองน้ำตาลสีโชคลาภคือเขียวอ่อนเขียวเข้ม นะไปตาไม่ค่อยดีนะ อันนี้ต่อมา พูดถึงคนเกิดตามราศีจักร เริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะ คนราศีเมษเนี่ยอิทธิพลดาวพระเสาร์ ไปอยู่ลาภะ งานที่คุณทำนำพาซึ่งลาภและผลประโยชน์ที่ดี นะครับ การเงินยังไม่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ คนพฤษภดาวประจำตัวอยู่ลาภะ นะ คุณก็จะมีโชคแต่วันนี้ดาวประจำตัวเสีย นะครับ ก็ต้องระวังความเสียหายด้วย นะ แล้วดาวในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวพระพุธคุณไปอยู่ในภพกัมมะกดุมภะกัมมะมีเกณฑ์การลงทุน ในเรื่องของการงาน นะครับ ส่วนความรักดาวคู่ครองอยู่ กดุมภะ คู่ครองช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินให้กับเจ้าชะตานะครับ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดาวการงานยังไม่ดีมีปัญหาอุปสรรคตกงานย้ายงานเปลี่ยนงาน นะครับ ในเรื่องของการเงินเนี่ยดาวพระจันทร์คุณเดินเร็วอยู่แล้ว วันนี้ดาวจันทร์ก็ดี นะ ส่วนในเรื่องของความรักยังไม่ค่อยดีนะครับ ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ คนกรกฎการงานยังไม่ดี ความรักก็ยังไม่ดี นะครับ ส่วนดาวการเงินวันนี้โอเคครับ มีโอกาสได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ คนสิงห์เนี่ยดาวการงานยังเป็นมรณะงานยังไม่นิ่ง ต้องประคับประคอง ส่วนการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพุธไปอยู่ในภพปัตตนิ การเงินก็จะหมดเปลืองไปกับเพศตรงข้ามหรือคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆ แต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาชาวราศี กันย์ คนราศีกันย์ให้ระวังความเสียหายเรื่องเงินเรื่องทอง นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ ส่วนในเรื่องของ การงานเนี่ยดาวพุธเป็นอริ นะระวังปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานระวังคำพูดเอกสารสัญญาต้องดูให้ดีเพราะพุธเสียอยู่ในภพอริ นะครับ ในดวงชะตา ต่อมาชาวราศีตุล คนราศีตุลตนุอริมักมีปัญหาอุปสรรคอาจไม่สบายเจ็บป่วย หลายคนก็เป็นอยู่ อารมณ์บ่จอย ไวทองไม่ค่อยดี นู่นนี่นั่น อะไรก็ไม่รู้ มันเป็นผลนะจากตนุอาริแล้วพฤหัสก็เป็นมรณะอยู่ ร้อนอกร้อนใจร้อนรูปใจเย็นๆครับอย่าคิดมาก เดี๋ยวก็ดีขึ้นไปกินน้ำใบบัวบกก่อนน้ำใบแปะก๊วยดื่มน้ำเย็นๆนะ หรือไม่ก็ กินอะไรนะบัวหิมะก่อน มันหายากนะบัวหิมะเนี่ย <laughs> โอ้โห การเงินวันนี้ดีครับทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านนะครับประสบความสำเร็จ นะคนราศีตุลไม่ต้องกังวลยังไงคุณได้เงินแน่นอน จะช้าจะเร็วเพราะมีวันอยู่แล้วนะครับสำเร็จได้เงินอย่างรวดเร็วนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยจังหวะชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาวพระอาทิตย์อยู่ปุตตะ นะส่วนการเงินอยู่ปัตตานีคุณก็มีโอกาสได้เงินเข้ามาเยอะเหมือนกัน ในช่วงนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึง นะครับ ต่อมาชาวราศีธนูคนราศีธนูในชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพุธอยู่สหัชชะสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับดาวการเงินคุณก็มีโอกาสได้เงิน นะมีรายจ่ายในเรื่องของสังคมภาษีต่างๆนะครับ ต่อมาชาวราศีมังกร คนมังกรเนี่ยมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะหาเงินหาทอง นะการงานของคุณวันนี้เสียงไม่ค่อยดีระวังชื่อเสียงด่างพร้อยในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนราศีกุมชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวอังคาร นะครับถือว่าดีทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะดาวเสาร์คุณก็มีโอกาสมีเงินมีโชค นะครับคนรักคู่ครองก็อยู่พบการเงินช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินให้กับเจ้าชะตา ต่อมาชาวราศีมีนคนลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพระพฤหัสบดีอยู่สหัชชะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับงานขอให้คุณอดทนตั้งใจจะประสบความสำเร็จ นะครับการเงินมีเงินเข้าบ้านเป็นอย่างดีครับ นะ ไม่มีเสียงแล้ว <laughs> วันนี้พูดคุยติดต่อเจรจาราบรื่นไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ ของชาวราศีมีนนะครับ นะโอเคครบแล้ว12ราศีท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ